สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับผม เอาน้องเกื้อได้อะไร
ได้สีของอึ่ง
เฮ้ย ได้สีของอึ่งจากพี่หนูปลา
พี่หนูปลา
ส่งมาให้เขา วางก่อนลูก วางก่อน มันหนัก วางก่อน อ่ะ น้องม่อน อ่ะ น้องม่อนเดินเร็วๆ หน่อย เออ เอา ทำไมไม่ใส่รองเท้า เอาวางบนเตียงสิ วางบนเตียง
วางบนเตียงเสื้อ เอาวางบนโต๊ะ
เอาวางบนโต๊ะก็ได้ แกะเลย เอาแกะ แกะช่วยกันจะได้ไหม เอาวางบนเตียง
มา มา พี่แกะเอง
เออ ช่วยกันแกะ ช่วยกันแกะ เออ ช่วยกันแกะ วาง เออ แกะออกสิ อ่ะ น้องม่อนแกะ
แกะไม่ได้ แกะทางนี้
เอาแกะ เอา เอาแกะได้ไหม นั่นมันขาดแล้ว ตรงที่ขาดอ่ะ เออ เออ เอาช่วยกันสิม่อน เอา
ทางนี้ดูมันขาดแล้ว
ช่วยกัน น้องเกื้อต้องช่วยกัน
ไม่เจ็บ
ช่วยกัน เออ ช่วยกัน เอา หนึ่ง สอง สาม เออ ใครจะมีแรงเยอะ ใครจะมีแรงเยอะ เอา ใครจะมีแรงเยอะช่วยกัน อ่ะ น้องม่อนขอบคุณพี่หนูปลาก่อนนะ น้องม่อนขอบคุณก่อนครับ สวัสดีครับ ครับ อ่ะ น้องเกื้อขอบคุณก่อนครับ ครับ เอาแกะช่วยกัน
นี่ให้หนูเหรอ
ใช่ พี่หนูปลาส่งมาให้น้องเกื้อกับน้องม่อน
ไหน มันมีสองอันเหรอ
ใช่ มีสองอัน เอาแกะ
มีเยอะไหมอ่ะ
อาจจะลองลุ้นดูว่า จะแกะได้ไหมสองคนนี้ เอาช่วยกันว่ะน้องม่อน
ไม่เป็นเหรอแม่
เอา เออ โอ้ น้องม่อนแข็งแรงว่ะ เอา หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม เอาล่ะ ใครจะแกะได้วะ เอา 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 ช่วยกัน เออ ช่วยกัน เออ
ก็ไม่แข็งแรง
เออ คือไม่แข็งแรงเหมือนม่อนบ่ อ่ะ ช่วยกัน ช่วยกัน
เอาาว
ว้
ได้แล้ว
ว้าว ได้แล้ว ฉีกออก ฉีกออกก่อน ไม่ ไม่ ฉีกตรงนี้ออกก่อน ฉีกกระดาษห่อก่อนลูก เออ ฉีกห่อตรงนี้ออกก่อน เออ จะได้ไหม
แล้วก็ดึง
ไม่ ไม่ ฉีกตัวนี้ก่อน อย่าเพิ่งดึงตัวนั้น นี่ฉีกตัวนี้ออกก่อน เออ ฉีกออก เออ
ออก
เอา
ของเรา
ของเรา ของเรานั่นแหละ เดี๋ยวฉีกตรงนี้ก่อน เอาแกะตรงนี้ออกก่อน เออ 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 เอาแกะช่วยกัน เออ
ไม่ได้พี่แกะ
เออ เก่งทั้งสองคนนั่นแหละ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
เออ ได้แล้ว ได้แล้ว
อ่ะ อ่ะ
เนี่ย
อ่ะ
จะดึงออก
เดี๋ยว อย่าเพิ่ง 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 เออ เดี๋ยวมันจะหัก เดี๋ยวมันจะหัก เอาตรงนี้ออก เอายกขึ้น อ่ะ เออ เออ
เลยเลย
เลยเลยเลย
ไม่ต้องทำแบบนี้
มาแม่จะดึงให้
เอาออก
มาแม่จะดึงตรงนี้ให้ เอาลองดึงออกมาสิมันมีอะไรมั่ง
ว้าว
เอา
นี่
สีคนละกล่องเดี๋ยวน้องม่อนป้าจะให้ อันนี้น้องม่อนกล่องนึง
ของหนู
น้องม่อนกล่องนึงเดี๋ยวน้องม่อนก่อนขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับ
ครับเอาน้องเกื้อขอบคุณครับก่อน
อุ้ยก่อนนะ
เดี๋ยวเอาขอบคุณครับก่อน
ครับ
มานี่หนังสือป้าจะแบ่งคนละ มันมีอะไรบ้าง
ไม่เอาจับสี
ไม่เดี๋ยวแม่จะแบ่งเองลูก
เอาสีนี้
ไม่ได้มันต้องแบ่งกัน
เอาสีเขียว
มันมีเลขสองเล่มอันนี้น้องม่อนขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับ
อันนี้ของน้องเกื้อขอบคุณครับก่อนตัวนี้ก็จะให้เหมือนกันแต่เอาตัวนี้ก่อนเอาขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับ
ตัวนั้นเป็นสีเขียวเหมือนกัน
เอา
ต่อไปสีเขียวเหมือนกันเอาน้องเกื้อขอบคุณครับก่อน
ครับ เย้
เอาน้องม่อนขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับ
โอเค แล้วจะมีสีส้มเหมือนกัน
เย้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวคนละ อันนี้น้องเกื้อกอไก่ถึงหอนฮูกขอบคุณครับ อันนี้ของน้องม่อนกอไก่ถึงหอนฮูกขอบคุณครับพี่หนูปลานะครับ
ได้ที่ได้กันแล้ว
อันนี้ A ถึง Z A B C D ขอบคุณครับก่อน
ครับ
ครับเดี๋ยวน้องม่อนรอเดี๋ยวน้องม่อนรอได้ทั้งเหมือนกันได้เหมือนกัน
ได้เยอะกว่า
ได้เหมือนกันเท่ากันไม่ได้ใครเยอะกว่าอันนี้ของน้องม่อนขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ดูได้เยอะกว่าได้เยอะ
ได้เยอะเท่ากันได้เท่ากัน
กันบ้านดีกว่า
เอาไว้เขียนการบ้านเอาไว้เขียนการบ้านน้องม่อนเอากลับบ้านได้ น้องม่อนกลับบ้านได้พี่ป๋องบอกว่าเขาได้อะไรกันวะฮะเขาได้อะไรกันวะเขาแบ่งอะไรกัน อ๋อเขาแบ่งอะไรกันมีของเราไหม พี่ป๋องบอกว่ามีของเราไหม ไม่มีครับพี่ป๋องไม่มีครับ ของน้องเกื้อกับน้องม่อน เก็บใส่ถุงนะลูกนะเอานี่น้องเกื้อ เอาใส่ถุงตรงนี้ไว้เร็วๆโอ้เอาไว้ตรงไหน
เอาตรงนี้
น้องเกื้อไว้ตรงไหน โอ้น้องเกื้อได้โต๊ะสวยจังเลยน้องคือใครซื้อโต๊ะให้
พี่เฟิร์น
ใครซื้อให้บอกพูดดิ
พี่เฟิร์น
พี่เฟิร์นเลยโอ้ขี้มุกกือได้
แล้วนะ มาทำกันบ้าน
อ่ะพี่เลิฟพี่เลิฟ พี่เลิฟครับรถสตาร์ทไม่ติดครับไปไม่ได้ครับ <laughs> ขยะยังไม่ได้ทิ้งเลย พี่ปองบอกว่าไม่มีของฝากผมเหรอ ไม่มีครับมีแต่ของ น้องเกื้อกับน้องม่อน
กับน้องม่อน
น้องเกื้อจะทำอะไรใส่สอสีสิลูกใส่สอสี
นี่เอ
ไหนตัวเอ
นี่ตัวเอ
ไม่ใช่ตัวเอ
นี่อะไร อุ้ยเอารถไปหุ่นเนี่ยหุ่นแหละ ไอ้หุ่น
โอ้
เอา
อันนี้อะไร
เอ
ไหนเอไหนตัวเอ
นี่ นี่นี่นี่
เออไม่รู้เรื่องเลยเกื้อเอ๋ย อย่าไปทำอย่างนั้น
มันต้องเป็นสีส้ม
เอาดินสอมาเขียนเอาสีสอสีสิลูก
ออกไหม
ยังไง ว้าวเลยเหรอ ร้องว้าวเลยเหรอ ไม่ต้องเอาออกเยอะเอาออกแค่นั้นพอเอาน้องจะใช้สีอะไรน้องดึงเอา หูเก่งมาก
อะไรดี
เออสีอะไรดี
นี่อันนี้แหละ
นี่เขาระบายตัวนี้ฝั่งทางนี้นี่มดนี่เอตัวนี้ เขาไม่เขาโค้งลูกเขาโค้งเขาไม่ได้ทำอย่างนั้นเขาโค้งโอ้ยมือตรงดิ้วเลยเขาให้อยากตามลูกลายเส้นปุตัวนี้ อันนี้น้องทำสื่อชิ่งนิ่งเลยโอ้โหเก่งมาก
แล้วก็ตัวนี้
ขี่ตามรอยขี่ตามรอย ซิกแซก ขึ้นไปอีกเออขึ้นไปขึ้นไป เออแล้วก็ลงมา ลงมา โอ้สุดยอดครับโอ้โหสุดยอดครับมือนิ่งมากโอ้โห หมุนอุ้ยปุ้ยสำหำ อ้าว อ้าวถึงเส้นชัยเหมือนเดิมครับโอเค เอ
นี่อะไร
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลทำไมไม่ใช่
โอ้ไม่ใช่รอยปุโยงเส้นตามรอยปะโอ้ไม่ใหญ่ไพ่รอยปุ <laughs> โอ้ยหลานที่สลัดนอนไม่ใหญ่นี่ละเด้อ
นี่คือมะเขือเทศ
มะเขือเทศยังไงแอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล อันนี้เลย
ตัวนี้เอาจับตำๆที่ดินสอจับตำๆขีดเออขีดลงมา
ไปทางตรงนี้
ขีดลงมาขีดตามรอยปะนี่เออ ขีดฝั่งนี้ก่อนสินี่เลขหนึ่งลงมาเลขสองสิ มันหมดแล้ว มันหมดแล้วพี่เกื้อทำการบ้าน อ้าวขีดลงมา โอ้โหเก่งมาก
หมดแล้ว
เก่งมากเลยขอบคุณนะครับขอบคุณหนูปลานะครับที่ส่งสี แล้วสมุด หัดเขียนนะคะ มาให้น้องเกื้อกับน้องม่อนนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอให้หนูปลาและครอบครัวนะคะมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนนะคะรวยๆเฮงๆตลอดปีตลอดไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับก่อนมาสวัสดีครับสวัสดีครับพี่หนูปลาก่อนขอบคุณครับก่อน โอ้ย ขอบคุณครับยกมือด้วยพนมมือด้วยสิลูกวางของก่อน ครับ